แรงบันดาลใจของเราในวันนี้ย้อนกลับไป 53 ปีที่แล้วครับ นี่คือภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงนำมกุฎราชกุมารอากิฮิโตะและเจ้าหญิงมิชิโกะทอดพระเนตรสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำกรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เราจะตามหาความสำคัญของเหตุการณ์นี้กันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี นี่คือรายการ Athit Uthai the journey นะครับ รายการที่จะพาทุกคนออกเดินทางเพื่อท่องเที่ยวเรียนรู้และตามรอยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่นครับ
ใช่แล้วครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
แน่นอนว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างมากนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเราจะย้อนถึงประวัตินิดนึงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีเลยเมื่อปีพุทธศักราช 2506 เนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราได้เสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ครับ
และหลังจากนั้นนะครับทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะเนี่ยก็ได้เสด็จมาเยือนประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ครับ
ในตอนนั้นนะคะพระองค์ยังทรงดำรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมารอยู่เลยนะคะ
นอกจากที่จะได้เสด็จเยือนสถานที่สำคัญต่างๆในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับยังได้เชิญสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะเนี่ยมาดูปลาที่สถานที่แห่งนี้ด้วย
จริงๆแล้วมกุฎราชกุมารอากิฮิโตะทรงเป็นมีนากรนะคะซึ่งหมายถึงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปลาและด้านสัตว์น้ำค่ะก็ทำให้เห็นว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงให้ความสำคัญกับความสนใจของพระสหายเป็นอย่างมากค่ะ
แน่นอนเลยว่าสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งนี้จึงมีความสำคัญมากๆระหว่างความสัมพันธ์ไทยกับญี่ปุ่นนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามีอะไร
Let's go.
สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งนี้นะครับผมก็จะเป็นปลาน้ำจืดของไทยทั้งหมดเลยนะครับผม ที่นี่มี2ชั้นนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนด้วย
โอเค
ไป แนะนำก่อนเลยคือนี่คือปลานิลนะครับ
ตื่นตื่นหน่อยตื่นไม่ยุ่งเลย
น้องเขาเหนื่อยนะครับคนน่าจะมาดูเขาเยอะหลังจากที่ได้ทรงพูดคุยนะครับแล้วก็เสด็จทอดพระเนตรปลากันที่นี่แล้วนะครับ1ปีถัดไปหลังจากนั้นนะครับ
โอเค
ค่ะ
มกุฎราชกุมารอากิฮิโตะนะครับก็ได้ส่งมอบพันธุ์ปลานิลทั้งหมด50ตัวนะครับให้กับในหลวงรัชกาลที่9ครับ
ใช่แล้วครับแต่น่าเสียดายนะฮะ50 ตัวเนี่ยเหลือเพียงแค่10 ตัวเท่านั้นนะครับแต่พระองค์ท่านเนี่ยก็ทรงแบบดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยนะครับจาก10
ค่ะ
ตัวเนี่ยกลายเป็น 10,000 ตัว
โอ้โห
ภายในปีเดียว
すご
ปีเดียวนะครับผม
い
ซึ่งปลานิลทั้งหมด 10,000 ตัวเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้วเนี่ยได้กลายมาเป็น 160,000 ตันในปีที่ผ่านมาครับผม
โอ้
สร้างมูลค่าในตลาดมากกว่า 9,600 ล้านบาทเลยนะครับ
ยิ่งใหญ่จริง
แต่ปลานิลของที่นี่นะคะโอ้โหตัวอ้วนเนี่ยเห็ ห็นไหม
จริงๆเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ได้รับพระราชทานนะครับเรียกว่าพันธุ์จิรดานะครับผมซึ่งความตัวใหญ่แล้วก็เนื้อแน่นเนี่ยแหละครับทำให้ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยทรงเล็งเห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับพระสงฆ์นิกรของท่านจริงๆนะครับผมพอได้พันธุ์ปลานิลมานะครับพระองค์จึงทรงเพาะพันธุ์แล้วก็ได้ส่งมอบให้กับกรมประมงเพื่อแจกจ่ายต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงห่วงใยแล้วก็สนใจปากท้องประชาชนจริงๆครับ
นอกจากนี้นะครับที่นี่ยังไม่ได้มีแค่นี้นะยังไม่ได้มีแค่ตู้ปลาต่างๆยังมีนะครับห้องตัวอย่างสัตว์น้ำอ้างอิงด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับว่าเป็นยังไง
โอเค
ไปดูเลยไปดูเลย แต่ ไม่ตื่นสักทีอ่ะคุยกันตั้งนานนิ่งเลย
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องแสดงตัวอย่างสัตว์น้ำอ้างอิงนะครับผม
ค่ะ
ปกติห้องนี้เนี่ยนะครับจะไม่ให้คนทั่วไปเข้าชมนะครับ
อ๋อพิเศษมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่นี่นะครับจะเก็บนะครับพันธุ์สัตว์น้ำจืดทั้งหมดเป็นปลาทุกประเภทเลยที่เป็นปลาน้ำจืดนะครับไว้แต่ที่เราจะมาดูวันนี้นะครับผมคือนี่เลยวงชื่อชิคิลิดี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ชิคิลิดี้เนี่ยเป็นชื่อวงของปลานิล
อ๋อปลานิล
ใช่
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
นี่ครับอันนี้จะบอกนะครับข้างในบอกว่าเก็บตัวอย่างจากที่ไหนนะครับเพื่อทำการวิจัยต่อไปนะครับ
ค่ะ
พูดถึงเราเห็นปลาน้ำจืดกันมาเยอะแล้วอยากเจอปลาน้ำเค็มบ้างได้ไหมครับ
ค่ะ ฮิโรโกะรู้จักที่ที่หนึ่งนะคะจะพาไปเป็นชาวประมง
พาไปเหรอ
เดี๋ยวนะครับจะบอกนะว่าฮิโรโกะเนี่ยจะพาพวกเราไปจับปลาที่ญี่ปุ่นนะครับ
ใช่
จริงเหรอ
จริง
สุดยอดเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ญี่ปุ่นครับ
ไปดีกว่าครับ
ไป เย้ เช้าที่สดใสครับ
อ๋อครับ
ฮิโรโกะวันนี้พามาที่ท่าเรือทาจิริคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมากันวันหยุดด้วยนะ
แหล่งท่องเที่ยวด้วย เอ้าเหรอ
ส่วนวันนี้เนี่ยเห็นเรืออยู่ข้างหลังเต็มเลยนะฮิโรโกะจะพามาดูวิวเรือใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะสองคนเคยตกปลาหรือเปล่าคะ
จะ
เคยครับ
เคยฮะ
งั้นวันนี้ลองตกปลาที่ญี่ปุ่นบ้างไหม
อย่าบอกนะเราจะต้องไปตกในเรือใช่ไหมครับ
ใช่สิคะ
ฮิโรโกะ
ทำไมอ่ะ
ที่เขาเมาเรือ
เมาเรือดิ
อ๋อเมาเรือถ้างั้นู้ก็
ส ผมไม่ได้หรอกอยู่กับผมดีกว่า
ได้เดี๋ยวจะดู
ถ้างั้นก็ให้แม็กซ์ดูแล
ผมมาเด็กหาดใหญ่
ครับ
ตรงละกัน
ไป
ไปตกปลากัน
พร้อมแล้วครับ
Go!
go
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ฉันจะไปตกปลาให้ได้หลายๆตัวเลย
ฉันจะไปได้อะไรดี
ฉันจะกินปลาหมึกฉันจะกินปลาหมึกให้ได้เลย
โอเค อีกโซ่ รางวัลของเขานี้นะคะเป็นตะเกียบนะคะในดอกซากุระค่ะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นโซบะโซเมนอุด้งหรือดงบุรีเนี่ยก็จะอร่อยเป็นพิเศษเลยนะครับผม
ง่ายนิดเดียวนะครับแค่เข้าร่วมกิจกรรม Facebook Fanpage ของเรานะครับ
Athit Uthai the journey นะคะ
ครับรับไปฟรีๆของฝากน่ารักน่ารักแบบนี้จากพวกเราครับผมแล้วเจอกัน
โย โอ้ยคันนี้โอ้ อันนาโกะค่ะปลาไหลทะเล เฮ้ย ได้แล้วปลาหมึกยักษ์ใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ ยลูกโ
ปลาหมึกยักษ์นี่นะคะชื่อมาดาโกะนะคะมาดาโกะ
โอ้โห นี่กลัวแล้วนะฮะกลัว
พวกเราด้วย
ใครกล้าถือไหม
จับข้างล่างไม่ได้ไม่เหรอ
กลัว กลัว
โอ้ยเยี่ย
มันชอบผมอ่ะ
เยี่ยเฮ้ยอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ ต่อไปนะฮะเราก็จะออกไปกลางทะเลนะฮะเพื่อที่จะไปสาธิตวิธีการจับปลาให้ผู้ชมดูนะครับผม
ทำไมเสียงคุณดูแบบแปลกๆไปนิดนึง
ผมไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
อ๋อเมาแล้วเหรอคะ
ไม่เหมือนเดิมใช่
เมาแล้วเหรอ
อยากเจอคนเก่าตอนนั้นจังเลยครับผม
ตอนนี้กำลังตกปลานะฮะสาวอวนนะสาวอวน
สาวอ้วน ได้สาหร่ายนะคะสาหร่าย
อุ้ยอะไรอ่ะ jellyfish แมงกะพรุน
นี่ไง
เต็มเลย
อู้ปลาตัวใหญ่นะเนี่ย
เมื่อกี้เราทำอะไรกันไปครับ
ตะกี้นะครับเราได้ทำการดึงอวนนะครับขึ้นมาจากกลางทะเลนะครับความยาวทั้งหมด150 เมตร
ความรู้สึกเหมือน1,000 กิโลเมตรนะฮะ มันแบบ take forever ไม่มีที่สิ้นสุด
ความรู้สึกเหมือนเป็นนักรบนะครับอะไรสักอย่างที่กำลังต่อสู้กับท้องทะเล
ตอนนี้เราก็จัดการบนเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะฮะเราไปอีกนิดนึงเท่านั้นเองเพื่อไปดูเครื่องบินนะฮะ
ครับ
บายบาย
เป็นไงฮะ
ต้องหั่นปลาแบบ โอ้โหเก่งมากเลยเนาะ
ตอนนี้เขากำลังหั่นปลาที่เราตกมาได้นะครับสดๆเลยก็เดี๋ยวเขาจะทำอาหารให้เราทานใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับบางวันใช่ไหมฮะที่เขาบอกว่าไม่สามารถตกปลาหรือว่าแบบไม่มีปลาเนี่ยเขาก็จะมีร้านแบบนี้นะฮะ
เจอที่นี่ได้
ใช่ใช่ใช่ของเราเนี่ยได้มาเยอะเราก็เดี๋ยวไปกินกันตรงนู้นนะครับ Enjoy กันมากทีเดียวครับผม เอาละฮะแต่ว่าหลังจากนี้นะครับผมเราจะยังไม่หยุดแค่นี้
ใช่แล้ว
เราจะไปๆด้วยอันนั้นด้วยครับผมแต่เราจะไปดูต่อว่าปลาเนี่ยหลังจากที่ชาวประมงเขาตกขึ้นมาได้แล้วเนี่ยนะครับมันจะไปเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจหรือว่าสร้างรายได้ยังไงได้ต่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดปลาแถวนี้มีไหมฮิโรโกะ
ต่อเรื่อย
แถวนี้มีค่ะในโอซาก้ามีตลาดอิจูมิซาโนะค่ะ
ไปครับเดี๋ยวกินเสร็จเราไปดูกัน
เย้
ถึงแล้วนะครับกับตลาดปลา
ตลาดปลาที่เก่าแก่ในย่านนี้เลยค่ะแล้วก็เมื่อก่อนนะคะชาวประมงก็เอาปลามากองกันแล้วก็ประมูลซื้อขายแต่ว่าจนถึงปี 1996 มีอาคารหลังนี้ขึ้น
คือเขาแบบประมูลกันเยอะมากจนต้องทำเป็นตลาดเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ มีปลาหลายชนิดนะคะอยากกินอะไร
โหเยอะมากเลยครับ
ฮิโรโกะเลือกให้หน่อยแล้วกันอยากได้ความสดจากทะเลอ่ะมีไหม
กุ้งหวานหรือว่าหอยแดงหรือหอยโทริไก่ค่ะ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะนี่เราเตรียมพร้อมมากเราเตรียมโชยุมาจิ้มนะครับ
เขาลดราคาให้เหลือ300
เขาลดให้นะคะเป็น300 เยน
โอ้ยอร่อยจริงครับ
ไม่คาวเลยอ่ะ
ดู reaction ที่ตาได้นะครับตาวาวเลย
อร่อย
หวานมาก
อร่อย
อิจฉาคนญี่ปุ่นจังเลยมีปลาหลายอย่างแล้วก็แบบโตมากับปลาคิดดูดิ
พูดต่อไปกินนานแล้วคุณ
ไม่ทันละ
ไปอ่านกันนะ เอางี้ดีกว่าครับเอามาซื้อกินแบบที่เขายังไม่ทำอะไรนะครับมันอร่อยขนาดนี้เดี๋ยวลองไปนั่งกินแบบที่เขาทำมาให้ที่ตลาดนี้เลย
โอเค
ไปดูกันครับ
กินแล้วเหมือนแบบตัวเองดำน้ำอยู่เลยอ่ะ
<laughs> นี่ไงร้านที่บอกว่าจะพามาครับ
ชื่อยูตาโร่
ยูตาโร่ซูชิไปนั่งกันเลยนะครับ
อยากกินอะไรคะ
ไหนๆมาถึงที่เขาเรียกว่าเป็นแบบแหล่งปลานะครับผมเราจะกินซูชิแบบปลาหลายๆแบบ
ซูชิรวม
แต่รู้ไหมมันมีลำดับนะในการกิน
ไม่ใช่แค่ซูชิหรอกครับทุกอย่างเลยครับของญี่ปุ่น
ใช่
ลำดับตั้งแต่โอ้โหอะไรก็ไม่รู้
วิธีการกินซูชิเป็นลำดับนะคะก็คือต้องกินจืดๆไปจนกว่าเข้มข้นนะคะก็คือตอนแรกๆนะคะเลือกปลาขาวก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยตามมาเป็นปลาเงินสีเงินนะคะแล้วก็ปลาสีแดงสุดท้ายก็จะแบบกินไข่นะคะเป็นของหวานนะแล้วก็ท้ายของท้ายนะคะเป็นโรลซูชิโรลใช่
ค่ะโรลนี่เขากินหลังสุดเลย
ใช่ค่ะ แป๊บนึง วิธีการจับผิดค่ะ
โอ้นี่แหละนี่ที่อยากรู้เลย
วางก่อนวางก่อน
เพราะว่าเรามีปัญหามากเลยฮะว่าเวลากินซูชิ
ยากเหลือเกิน
จิ้มโชยุปุ๊บ
แตกเลย ตอนที่จับนะคะไม่จับเป็นอย่างนี้นะคะถ้าจับอย่างนี้ยังไงก็ต้องจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ ตอนที่หยิบขึ้นมานะคีบอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ย
แล้วค่อยเอาด้านบนอ่ะซึ่งเป็นเนื้อปลา
แต่
แต่
เฮ้ย
โชยุแล้วค่อย
โอ้ฉลาด
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย อุ้ย
โอ้มาแค่ตะแคงเอง
โอ้โห
เป็นไงครับ อร่อย
ปัญหาที่ทุกคนเคยเจอครับผม สำหรับผมนะฮะผมรู้สึกว่าโอโทโร่นี่น่าจะมันสุดถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
ก็เลยเอาไว้หลังสุดใช่ไหม งั้นทุกคนกินเลยครับผมจะกินหลังสุดครับผม
เฮ้ยนี่
งั้นที่เราก็จะเอาหอยแม่เลยนะ
เราอุตส่าห์เรียงลำดับในใจไว้นะว่าเดี๋ยวใครจะได้กินชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นยังไงฮะแม็ก
จางเกมโป้งโปยิงชุบเลยก็เลือกเลย
จางเกมโป้ง
เนาะ จางเกมโป้ง
อะไรอย่างนี้ทำไงอะกินก่อน
ไม่
แพ้เรื่องหลังสุด จางเกมโป้ง ผมเห็นพวกคุณเนี่ยดีกับผมมากนะตลอดทั้งทริปเลย ผมจะเลี้ยงก็ได้
โอ้โหคุ้มกว่าที่ต้องจำสคริปต์แทนมัน
เรื่องจริงมาพูดสิครับคุณตุล
ครับผม
ครับ
ยังไงดี
เดี๋ยวเราเช็คบิลเลยแล้วกันครับขอบคุณมาก
เชิญค่ะ
ครับ
เชิญค่ะคุณนาย
ตอนที่มาเลยนะเนี่ย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อิ่มจังตังอยู่ครบ
วันนี้ ตั้งแต่เช้าก็ไปตกปลาใช่ไหมแล้วก็มาดูตลาดปลา เคยลองทำอาหารญี่ปุ่นบ้างหรือเปล่า อย่างแบบจริงๆจังๆ
ทำไมอาจจะพาไปไหนครับ
ฮิโรก็มีที่หนึ่งที่อยากจะพาไปอ่ะ ABC Cooking Studio ค่ะ
ABC
ก็คือเป็นสอนทำอาหารนี่หรอ
ใช่
รีบไปเลยครับ
ใครที่อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบพวกเราหยิบมือถือขึ้นมาเลย
เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ HIS Thailand นะครับ
เพื่อดูเส้นทางและรายละเอียดพร้อมสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ
นี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
ฮิโรโกะพามาที่นี่นะคะ ABC Cooking Studio นะคะซึ่งเป็นสถาบันสอนทำอาหารค่ะ ที่นี่นะคะ ABC Cooking Studio เปิดมายาวนานกว่า 30 ปีนะคะแล้วก็มีสาขาทั้งหมดนะคะในญี่ปุ่น 125 สาขาค่ะวันนี้นะคะฮิโรโกะพาสองคนมาที่นี่ทำอาหารกันของข้าวอย่างนึงแล้วก็ของหวานอย่างนึง
อ๋อ
สองอย่าง งั้นต้องแนะนำคุณครูในวันนี้นะคะ
ชื่อリナです
ชื่อรินานะคะรินาเซนเซค่ะ
はい、お願いいたします。
โอเคงั้นเริ่มต้น何から始めればいいでしょうかね。
本日作るのが、和菓子、うさぎちゃんの可愛い和菓子。
วันนี้นะคะทำขนมญี่ปุ่นนะคะเนี่ยรูปทรงกระต่ายน่ารักน่ารักแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมนูที่ทุกคนชอบ
คนไทยรู้จักทุกคนนะครับ
エプロンつけてください。
ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะ อันนี้เป็นอุซากิไดฟุกุนะคะไดฟุกุส่งกระต่ายน่ารักน่ารัก
かわいいね。
かわいい。
さんこれを白玉粉入れて
แป้งข้าวเหนียว
上新粉
แป้งข้าวนะคะ
แม็กซ์さん
ใส่น้ำตาลลงไปนะคะแล้วก็คลุกคลุกคลุก แล้วก็แรปนะคะแล้วก็ใส่ไมโครเวฟนะคะ บีบลงไปได้ค่ะกดลงไปได้เลยค่ะ
横からサイド
อ๋อเอาสี่มุม
เอามาจากใช่ค่ะข้างๆดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
で、しし唐辛子を切ります。
はい、どうやって切ればいいんでしょうか。เดี๋ยวจะหั่นอันนี้นะคะ
和食はブチって切らない。
和食นะคะต้องหั่นแบบเฉียนเฉียนนะคะสำหรับเห็ดหอมนี้นะคะ ต้องบั้งให้มันสวยงามแบบนี้นะคะมะเขือม่วง
の下の3分の2の部分、5ミリぐらいにしてこう縦に
อ๋อทำเป็นแฉก
ทำเป็นซอยๆๆๆๆๆให้มันถึงข้างล่างเลยนะคะ
水で混ぜます。
อันนี้เป็นแป้งสำหรับเทมปุระนะคะใส่น้ำลงไปนะคะ
で、お水は今までずっと冷やしてました。
อ๋อแต่ว่าน้ำนะคะต้องเย็นนะคะต้องเย็นทำให้เทมปุระมันกรอบอะค่ะ
เอาละครับ นอกจากที่จะทำเทมปุระเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังกินไม่ได้ครับผม เพราะนี่คือขั้นตอนสำคัญครับ คือการ display นี่หันหลังให้เขาทำไมครับ
งั้นไปชิมลองชิมกันเลยไหมคะ
ได้ครับ
ทั้งเทมปุระและอุซากิไดฟุ
ได้ครับผม
จริง ๆ นี่มันแบบอร่อยด้วยความเป็นฝีมือตัวเองด้วยนะครับผมแล้วใครที่สนใจเนี่ยอย่าลืมนะครับมาญี่ปุ่นเนี่ยพลาดไม่ได้เลย การมาหาประสบการณ์การทำอาหารเนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับผมแต่ว่าทุกวันนี้จริงๆเขาเปิดสตูดิโอแบบเนี้ยเราสามารถเดินเข้ามาได้เลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากเรียนเป็นคอร์สนี้คอร์สนี้นะครับผมอย่าลืม ABC Cooking Studio
ใครเนี่ยอยากจะเรียนทำอาหารแบบพวกเรานะครับ ที่กรุงเทพมีแล้วนะครับผม
เข้าไปที่ Facebook และ IG ของ ABC Cooking Studio เพื่อดูรายละเอียดคอร์สเรียนต่างๆ ได้เลย
มาแล้ว
จากการที่นะครับได้เดินดูรอบๆเนี่ยเราเห็นตึกที่น่าสนใจในโอซาก้าหลายตึกนะครับหนึ่งในนั้นคุณผู้ชม
นั่น
เห็นข้างหลังไหมครับ ตึกนี้นะครับมีชื่อว่า The Gate Tower Building นะครับผมจะเล่าถึงประวัติตึกนี้ให้ฟังนะฮะว่าตึกนี้เนี่ยเขาสร้างมาก่อนใช่ไหมครับหลังจากนั้นพอเริ่มมีแผนการพัฒนาเมืองเป็น City Development นะครับผมก็เขาก็คิดว่าทางเนี้ยต้องสร้างทางด่วนก็เกิดการจะเวนคืนขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้าของตึกเนี่ยเกิดไม่ยอมขึ้นมานะครับผมก็เลยคิดหาวิธีการแก้ปัญหาโดยการคอมโพไมซ์ก็คือแลกกันครึ่งหนึ่งทางด่วนก็สามารถสร้างได้โดยการเจาะตึกทะลุผ่านไปนั่นเอง
ถือว่าเป็นการให้มูลค่าเพิ่มโดยการที่ทางรัฐบาลแล้วก็เจ้าของถอยกันมาคนละก้าวเป็นการคอมโพไมซ์ที่ดีมากครับ
จริง ครับ
มีความสุขเพราะแสงมันแยงตา
<laughs> อยู่บนนี้รู้สึกหล่อเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้นะฮะ เอาละครับผมคิดว่าจากการเดินทางในวันนี้นะครับทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นมุมมองอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายเลยนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยน่าจะได้คำตอบแล้วว่าทำไมปลาเนี่ยถึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่สำคัญต่อทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะว่าปลาเนี่ยครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แปรปรวนได้นะครับมนุษย์เนี่ยก็เลยใช้ปลานะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อความอิ่มท้องเพื่อสร้างรายได้แล้วก็เศรษฐกิจด้วยครับ
และมากไปกว่านั้นนะครับปลาเนี่ยยังสร้างความสัมพันธ์อันดีงามให้กับไทยและก็ญี่ปุ่นอีกด้วยครับ
และอย่าลืมนะครับติดตามรายการของพวกเรานะครับ Athit Uthai the journey นะครับทุกวันจันทร์ทางช่อง 3 HD เที่ยงคืน 20 ถึงเที่ยงคืน 50 ครับผมวันนี้ก็ขอให้ฮิโรโกะพาไปเที่ยวต่อก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอซาก้าก็มีทั้ง city แล้วก็ชนบทที่ยังปลูกข้าวเป็นหลักค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดวากายามะนะคะเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,200 ปี
ครับผมที่วาคายามะเนี่ยยังมีสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นที่ขึ้นชื่อของนักท่องเที่ยวมากเลยนะครับผม